อดีตเมียพระเอก เอกเพลนส่งลูกชายคนโตบินไปเรียนที่ต่างประเทศ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสตรองสำหรับพลอย พชรา อดีตภรรยาพระเอกดัง ปีเตอร์ คอร์ป ได้เรียนบัน โดยในตอนนี้ลูกๆทั้งสองคนอย่างน้องเอเพนเทอร์และภูมาเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว โดยเฉพาะน้องเอเพนเตอร์ที่ตอนนี้เก่งมากและได้เข้าร่วมรายการ Master Chef Junior ด้วย ล่าสุด พลอย พชรา ได้ควงลูกชายมาให้สัมภาษณ์ออกสื่อด้วยว่า เรื่องเข้าวงการของลูกต้องแล้วแต่ลูกเลยเราไม่อยากไปบังคับให้เขาทำ และตอนนี้พลอยกลับไปเป็นเออรอสระยูโฮสเตทเหมือนเดิมแล้วลูกๆก็อยู่กับคุณแม่และพี่เลี้ยง สำหรับแพลนการเรียนของลูก คุณแม่พลอยเผยว่าต้องรอลูกตัดสินใจ หลังถามจะให้ย้ายไปเรียนที่เดนมาร์ก เนื่องจากลูกมีสองสัญชาติ แต่ถ้าจะให้ไปอยู่จริงๆ คงเป็นช่วงเข้ามัธยมต้น ซึ่งแพนเตอร์เป็นคนไอปอดีอยู่แล้ว อนาคตหรือชีวิตเขาเลยไม่กังวล รอแค่ลูกเลือก